สวัสดีครับ วันนี้ มายืนอยู่ใกล้ๆต้นสาระ นะครับ ซึ่งคนไทยเราเข้าใจว่าต้นนี้ คือต้นไม้ที่พระพุทธเจ้า นะฮะได้ประสูติใต้ต้นสาระ แล้วก็ ปรินิพพานก็เกี่ยวกับต้นสาระเหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ การที่พระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นสาระนั้นเป็นความเข้าใจผิด นะเข้าใจผิด นะ ซึ่งไม่ใช่ต้นสาระนะครับ เป็นต้นอโศก เพราะต้นสาระนี่ต้นที่ใหญ่มาก ไม่มี มือจะไปเอื้อม นะ ของพระมารดาพระองค์ท่าน นะแต่ต้นที่มือเอื้อมได้นะคือต้นอโศกนั่นเองนะ แล้วก็ประสูติใต้ต้นอโศกแต่คำว่าสาระนั้น ความหมายนั้นหมายถึงกิ่ง ไม้กิ่งไม้ที่ยื่นมานะ เพราะนั้นไม่ใช่ต้นสาระแต่ต้นสาระจริงๆต้นนี้มันคือต้นลูกระเบิด แต่เราเข้าใจว่าเป็นต้นนี้ก็เลยปลูกกัน ตามวัดทั่วไป เกิดความเข้าใจผิดนั่นเอง นะจริงๆไม่ใช่ต้นสาระเป็นต้นอโศกและคำว่าสาระนั้น ความหมายหมายถึงกิ่งไม้นะฮะกิ่งไม้ที่ยื่นมาสามารถโน้มจับได้ พระมารดาของ พระพุทธเจ้าก็ นะ ได้ ประสูติตรงนั้น ความหมายตรงนั้น แต่เราเข้าใจผิดกัน ดังนั้นไอ้ความเข้าใจผิดอันเนี้ย มันก็คืออันเดียวกับที่ผมจะมาอธิบายการเข้าใจผิดของคนไทยเกี่ยวกับ การสร้างประเทศ หรือการสร้างประชาธิปไตยให้กับประเทศนี่แหละครับเราก็เข้าใจผิดเหมือนกัน นะครับ อันเดียวกันเลย นะ เรายัง ไม่มีประชาธิปไตยเกิดขึ้นเลยนะเราสร้างไม่เป็นทำไม่สำเร็จ เพราะว่าเมื่อประเทศใดก็แล้วแต่เมื่อไม่มีระบอบกษัตริย์แล้วเนี่ย นะครับ ไม่มีระบอบกษัตริย์แล้วเนี่ย ประเทศก็จะมีสถานะสองสถานะ นะครับ คือเป็นประเทศเผด็จการกับเป็นประเทศประชาธิปไตย ถ้า คือเมื่อออกจาก การปกครองด้วยกษัตริย์เนี่ยทุกประเทศมุ่งไปเป็นประชาธิปไตยทั้งนั้น ไม่มีใครจะเป็นเผด็จการต่อไป เพราะว่าระบอบกษัตริย์ก็เป็นเผด็จการอยู่แล้ว นะ ขึ้นอยู่กับกษัตริย์มีสองแบบดีกับไม่ดีก็มีสองแบบแต่ว่าโลกมัน เทคโนโลยีวิวัฒนาการมันไม่ใช้ระบบกษัตริย์แล้ว นะฮะเพราะนั้น เมื่อประเทศนั้นออกจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่เป็นกษัตริย์ปกครองออกแล้วเนี่ยก็จะมาสู่ ประชาธิปไตยนั่นเองเขาเป็นอย่างนี้กันทั้งโลกเขาต้องมุ่งมาเป็นประชาธิปไตยทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเผื่อว่าทำไม่สำเร็จทำไม่เป็น คณะนั้นทำไม่สำเร็จทำไม่เป็นประเทศนั้น ก็จะ ตกค้างอยู่เป็นเผด็จการเหมือนกันเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่เป็นเผด็จการรูปเก่าที่เป็นสมบูรณาธิราชแต่เป็นเผด็จการในรูปใหม่ ที่เป็นไอ้ตัวแทนนั่นแหละก็คือสสพรรคการเมืองทั้งหลายมันก็จะกลายเป็นเผด็จการอยู่ในรูปของเผด็จการกฎเกณฑ์เป็นเผด็จการจะออกมาเป็นแบบนั้น ทีนี้ถามว่าประเทศไทยสร้างประชาธิปไตยสำเร็จไหม ท่านก็คงรู้นะ <laughs> ท่านคงรู้นะครับก็คงเข้าใจกันแล้ว ผ่านมา90 ปีก็คงจะรู้เช่นเห็นชาติพูดง่ายรู้แล้วเข้าใจแล้วแจ่มแจ้งแล้วนะ เพราะนั้นก็จะรู้แล้วว่าเรายังไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยเลย แต่เราอยู่ในกฎระเบียบกฎเกณฑ์ของเผด็จการมาตลอด90 ปี ดังนั้น ประชาธิปไตยที่เราบอก หรือที่เขาเผด็จการสั่งให้เขียนในรัฐธรรมนูญนั่นแหละมันก็เป็นแค่เป็นการเขียนให้อ่านเท่านั้นเองแต่จริงๆมันไม่เป็น เขียนให้อ่านเท่านั้นเอง นะเพราะนั้นการสร้างชาติประชาธิปไตยเขาไม่ได้สั่งให้เขียน นะ เพราะคนที่สร้างไม่เป็นคือคนมักง่าย ก็คือประเทศไทยนี่แหละครับมักง่ายหลายประเทศก็มักง่ายก็เขียนเลยเขียนรัฐธรรมนูญเลยตามรัฐธรรมนูญเลยซึ่งก็ผิดกฎเกณฑ์การทำรัฐธรรมนูญอีก เพราะประเทศใดเนี่ยถ้ารีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญนะเอารัฐธรรมนูญมันนำเป็นสรณะ อยากได้อะไรอยากสร้างอะไรก็เขียนสั่งให้รัฐธรรมนูญมันสั่ง ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเข้าใจผิด ใช้ผิดใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภท รัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างใช้เครื่องมือผิดอ่ะ รัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างอะไรเลยแต่เราเอาให้จะเอารัฐธรรมนูญมาสร้างให้ได้เขียนสั่งไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐธรรมนูญ ธรรมชาติที่แท้จริงหรือว่าตัวรัฐธรรมนูญที่แท้จริงอ่ะเขามี2หน้าที่เท่านั้นเอง1รอ2พิทักษ์นี่คือหน้าที่ของเขาที่แท้จริงของรัฐธรรมนูญนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะถามว่ารออะไร รอนี่รอให้ ชาติพันธุ์สีผิวนั้น ประกาศนะ ประกาศกฎระเบียบที่ตัวเองชอบอะสไตล์ตัวเองของชาติพันธุ์สีผิวนั้นอยากปกครองสไตล์ไหนประกาศไปก่อนอย่าเป็นตาเป็นรัฐธรรมนูญนะเพราะมันยังไม่ สะเด็ดน้ำมันยังไม่เรียบร้อยมันยังไม่ลงตัวเพราะมาตราต่างๆกฎระเบียบต่างๆที่ประกาศออกมาเนี่ย มันมีทั้งที่ work กับไม่ work ทีนี้ไอ้ไม่ work เนี่ยเขาก็รอให้ไอ้ไม่ work นี่แหละครับ เพราะมันต้องใช้เวลาสมัยหนึ่งก็4 ปีใช่ไหมครับบางประเทศก็5 ปีแล้วแต่จะคิดออกมา ก็ต้องรอให้ผ่านสมัยต่างๆเนี่ยกว่าท่านจะเจอว่ามันผิดเนี่ยอาจจะผ่านไป2 สมัย นะ2 สมัยแล้วเจอจึงจะเจอหรือเจอในสมัยที่2นั่นแหละครับ สมัยที่3ท่านก็มาแก้ สมัยที่3ก็แก้พอแก้ปุ๊บกว่าจะรอให้มันมาซ้ำอีกเพื่อเช็คว่ามันใช้ได้ไหม ก็ต้องรออีกสมัยนึง รวมแล้วเป็น4สมัยละ4 4 16ก็16ปีละ พอเห็นว่ามันเอาอยู่เว้ย รออีกสมัยหนึ่งอาจจะเป็นสมัยที่5มาเจออีกก็เอาอยู่2ครั้งนี่เฮ้ยถือว่าเสถียรละ ไอ้นั่นแหละ ก็จึงหยิบเอาที่มันเอาอยู่เอาลงละ ก็ถือว่าเสถียรละ ก็จึงเอาที่กฎระเบียบเสถียรละมาเรียงร้อยเป็นหมวดเป็นหมู่ แล้วจึงจะตามรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับหน้าที่รัฐธรรมนูญที่แท้จริงมีหน้าที่2หน้าที่นั้นเองรอให้ชาติพันธุ์สีผิวนั้นออกกฎระเบียบ และกฎระเบียบที่ยังไม่เสถียรก็รอจนกระทั่งเจอมันแล้วก็พบเจอมัน เหมือนนักวิทยาศาสตร์นะครับท่านก็ต้องรอจนกระทั่งมันเฮ้ยมาแล้ว แล้วก็เช็คดู ถูกมันคือพูดง่ายเราตากมาเนี่ยมัน จะถูกต้องสมบูรณ์เนี่ย 80% ไอ้20มันยังไม่สมบูรณ์ เพราะนั้นก็รอให้ 20% มันแสดงตัวแสดงตนแสดงตนเราจะได้รู้แล้วเอามาแก้ไขก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์ธรรมดาเป็นปกติของหลักวิทยาศาสตร์อ่ะหลักที่ถูกต้องอ่ะพูดง่ายหลักที่ถูกต้องอ่ะแต่ก็ต้องรอใช่ไหม รอพอจนกระทั่งมันมันสุกหมดแล้วมันดีแล้ว ก็ จึงไป พิทักษ์ หรือรอ เหมือนเราจะ รอสักอย่างจะครอบคลุมอะไรสักอย่างก็ต้องเช็คว่ามันตรงตัวแล้วมันไม่มีอะไรปูดออกมาแล้วไม่มีเชื้ออะไรออกมามันจบหมดมันแห้งหมดแล้วมันเรียบร้อยมันสะเด็ดน้ำหมดแล้ว อย่างเงี้ยเกลี้ยงเกลาหมดแล้วอย่างเงี้ยแล้วจึงจะเคลือบจึงจะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติที่ท่านทำมาหากินท่านก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์นี้อยู่แล้วเพราะนั้นอันเดียวกัน แต่พอมันเป็นระดับชาติเนี่ยมันเป็นระดับใหญ่เราบางทีเรามองไม่เห็น เพราะนั้นหลักวิชาที่ถูกก็คือ รัฐธรรมนูญเขามีหน้าที่รอกับพิทักษ์2อย่างเพราะนั้นเราต้องรอจนกว่ามันเสถียรเพราะว่าไอ้กฎระเบียบที่ออกมาเนี่ยโดยธรรมชาติมันยังไม่สมบูรณ์ 100% เขาจึงให้รอไงทีนี้แล้วแต่ประเทศนั้นจะรอกัน10 20 30 ปีเพราะว่าการรอบของไอ้ระบอบประชาธิปไตยมันรอบนึงมัน4 ปีกับ5 ปี ถ้ามันรอสัก4รอบมันก็16 ปี อย่างอเมริกาเขารอ16 ปีอ่ะเขาจึงจะ ไอ้ตามเป็นรัฐธรรมนูญออกมา อเมริกาก็ไม่ได้รีบนะ เขาทำถูกหลักวิชาเพราะว่าเรากฎเกณฑ์เขาบอกอยู่แล้วประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญ หรือเอารัฐธรรมนูญมันนำเป็นสรณะเลยเขียนสั่งทุกอย่างรัฐธรรมนูญประเทศนั้นจะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้า นี่คือกฎเกณฑ์นะครับเป็นกฎเดียวกับ หลักศีลธรรมที่พระอาทิตย์ขึ้นที่ตะวันออก ก็ต้องลงที่ตะวันตก ประเทศใดรีบเร่งรีบมีเขียนรัฐธรรมนูญก็จะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้าแล้วท่านถามที่ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญมากี่ฉบับ รัฐประหารมากี่ครั้ง นั่น คือหลักสัจธรรมและเรากำลังดำเนินอยู่แล้วเรากำลังสืบสานต่อ นะด้วยการอยู่ในรัฐธรรมนูญเก่าอยู่ต่อไป อยู่ต่อเลือกตั้งต่อวนต่อแล้วเลือกตั้งไปแล้วมันก็จะอยู่ในกลไกเดิมเอาเน่าผุผุ เพี้ยนเพี้ยนแล้วก็อยู่ในโครงสร้างอันเดิมที่รัฐธรรมนูญครอบอยู่เหมือนเดิม แล้วก็อยู่ในวัฒนธรรมการเมืองอันเดิมอีกเหมือนเดิม แล้วก็ยังอยู่ในระบอบอุปถัมภ์ อุบาทของประเทศไทยเหมือนเดิมต่อไปอีกไอ้สี่วงจรอุบาทของประเทศไทยเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเลือกตั้งไปไม่เกิดประโยชน์เสียของเปล่าๆนะเนี่ยเพราะฉะนั้นผมต้องมายืนที่ไอ้ต้นสาระเนี่ยเพราะคนไทยมันเข้าใจผิดทั้งประเทศ นะ ก็จะมีคนมาแย้งเป็นเรื่องปกติธรรมดาทีนี้ผมก็ต้องบอกคนที่จะมาแย้งบอกว่า ท่านอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ท่านใช้อารมณ์อยู่ <laughs> เรื่องที่ผมนำพูดเนี่ยเป็นเรื่องของปัญญาระดับสติปัญญาท่านจะต้องนั่งพินิจพิเคราะห์พิจารณา อย่าไปใช้อารมณ์ฮะอย่าระเบิดอารมณ์สนุกปากเขียน อะไรเงี้ยผมจึงไม่ให้มีคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะเพราะเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเรียนรู้ปรับตัวใหม่แล้วงานผมเนี่ยเป็นงานมายกระดับอัปเกรดประชาชน นะฮะเพื่อที่จะอัปเกรดประเทศ นะประเทศจะอัปเกรดได้ก็ต้องประชาชนอัปเกรดก่อนเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้อง เข้าใจงานที่ผมทำว่าเป็นงานมาช่วยประชาชนนะผมมาช่วยท่าน มาปรับปรุงท่านมายกระดับท่าน มาแก้ไข มาแก้ไข นะท่านต้องมองอย่างนี้เพราะคนไทยพอเห็นใครคิดต่าง จะจัดเป็นพวกคนละข้างคนละฝ่ายเป็นศัตรูต้องไปถล่มมัน ต้องจัดการมันต้องดิสเครดิตมัน หมั่นไส้มันเสือกรู้มากรู้ดี รู้เก่งเหลือเกินนะท่านก็จะเป็นอารมณ์อย่างนี้ <laughs> แล้วก็จะพ่นคำต่างๆออกมาเพราะนั้นผมจึงไม่ต้องให้มี การวิจารณ์อะไรนี่แล้วไอ้เยินยอผมก็ไม่ต้องผมไม่ได้ต้องการฮะ ต้องการมายกระดับ ปรับประเทศใหม่ ให้มันถูกต้องอยู่ใน หลักในเกณฑ์ที่ ถูกต้องสง่างามสวยงามเพราะเราจะเลื่อนชั้นขึ้นไปเป็นชาติต้นแบบโลก เป็นชาติต้นแบบโลกทางการปกครองในยุค AI ข้างหน้าเนี่ย จะเกิดการปกครองแบบใหม่ จะเกิดโลกยุคใหม่แบบใหม่ซึ่งประเทศไทยจะเป็นต้นแบบโลกแล้วเราก็จะไป ถืออำนาจ ดุลที่3ของโลกอันนี้เป้าหมายสูงสุดของที่นี่คือ ผลักดันประเทศไทยยกระดับประเทศไทยไปเป็นประเทศ มหาอำนาจดุลที่3ของโลกตอนนี้มหาอำนาจดุลที่1ของโลกคืออเมริกากับนาโต้ และดุลที่2ของโลกก็คือ จีนกับรัสเซีย ทั้งดุล1ดุล2เนี่ยมันเป็นพวก hard power และดุลที่2เพิ่งเกิด ไอ้ดุลที่1เกิดมานานแล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2อ่ะอยู่มายาวนาน แต่ไอ้ดุลที่2ของโลกเพิ่งเกิด ก็คือจีนกับรัสเซีย พอจะเข้าใจไหมคือดุลที่1ของโลกมันเกิดมานานก็คืออเมริกามันยึดครองโลกมานานแล้วเป็นเจ้าโลกมานานทำตัวเป็นตำรวจโลกมานานแล้ว เสร็จแล้วก็มีจีน ผงาดขึ้นมากับรัสเซีย กลายเป็นดุลที่2ของโลก นะครับดุลที่2แล้วมีชาติสมาชิกอยู่7ประเทศ เรียกว่ากลุ่ม SCO เซี่ยงไฮ้ Cooperate Organization ดุลที่2เพิ่งเกิดนี่เอง คราวนี้ดุลที่3โลกมันต้องมี3ดุล ก็เหมือนประเทศอ่ะมี3ดุลเหมือนกันก็คือบริหารนิติตุลาการ โลกก็เหมือนกันในระดับโลก นะก็ต้องมี3ดุลเหมือนกันนะฮะ ที่ดุลที่3เนี่ย มันคือบทบาทตำแหน่งประเทศไทยนั่นเอง นะดุลที่3คือบทบาทตำแหน่งประเทศไทยนะครับผมแจ้งให้ทราบตรงนี้ และเราจะเดินไปเป็นเพราะเราเป็นประเทศพุทธประเทศสันติ เพราะนั้นดุลที่3ของโลกมันก็คือประเทศสันตินั่นเองก็คือประเทศพุทธมันเป็นบทบาทตำแหน่งประเทศไทยอยู่แล้วเพียงแต่ท่านมองไม่เห็น มองไม่เป็นมองไม่ออกเพราะท่านไม่ได้เป็นโสดาบันธิปไตย ต้องเป็นโสดาบันธิปไตยท่านถึงจะมองออกมองเห็นเมื่อมองเห็นแล้วเนี่ย ก็จะต้อง มาบอกมาแจ้งกันให้รู้เนี่ยแหละแล้วก็ปรับตัวยกระดับกันใหม่เพื่อเดินไปเป็นดุลมหาอำนาจดุลที่3ของโลกซึ่งดุลที่3นั้นมันเป็นประเภท มหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ใช่ฮาร์ดพาวเวอร์ไอ้ดุลที่1มันเป็นฮาร์ดพาวเวอร์ มันก็เหมือนกับไอ้ดุลที่3ของประเทศนั่นแหละก็คือไอ้บริหารกับนิติอ่ะมันเป็นพวกบู <laughs> และบุญสองอันเนี่ยมันก็เหมือนกันแต่ว่าไอ้ดุลที่3เนี่ยเขาไม่มาเกี่ยวด้วย เขาจะเป็น ศาลนั่นเองมันก็คือดุลที่3ที่ประเทศไทยจะไปเป็นก็คือเป็นประเทศซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง แต่ดุล1 2นะเขามีอาวุธเขาเป็นฮาร์ดพาวเวอร์หนักอยู่แล้วเขาเป็นดุล1และดุล2เป็นพวก action อ่ะ แต่ประเทศไทยเป็นประเทศ ทางด้านสันติ จึงเป็นบทบาทของประเทศไทยที่ต้องไปเป็น นะอันนี้แล้วมันเป็นลิขิตของประเทศนะมันเป็นลิขิตของประเทศนะ เมื่อคุณมาถึงยุคร.10เนี่ย คุณจะต้องติดตั้งของใหม่เพราะยุคร.10ชื่อยุคสกาววิไล ต้องติดตั้งของใหม่ก่อนใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไลติดตั้งของใหม่ก่อนไป10 ปี 10 ปีทำไม10 ปีก็เราหลงทางมา90 ปีไงตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองมา90 ปีแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนยังเป็นประเทศเผด็จการอยู่ เพราะฉะนั้นเหลือ10 ปีเนี่ยเราจะยกระดับประเทศใหม่เปลี่ยนประเทศไทยใหม่ปรับปรุงประเทศไทยใหม่นะเพราะฉะนั้น ไอ้ช่วง10 ปีเนี่ย2 ปีแรกมันจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายก่อน หมายถึงรื้อของเก่า ออกไป1 ปีอีก1 ปีสร้างของใหม่ แล้วอีก8 ปีที่เหลือจะแบ่งเป็น2 สมัยสมัยละ4 ปี ประชาชนจะปกครองตนเองอันนี้ประชาชนจะปกครองตนเองเป็นชาติแรกของโลกเป็นต้นแบบโลกที่ประชาชนปกครองตนเองได้โดยไม่มีคณะรัฐบาลอีกต่อไปละมันจะจบยุคการเลือกตั้งนั่นเองไม่มีการเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมืองแต่เป็นประชาชนใช้มือถือ บริหารประเทศเองในระบบใหม่ที่เรียกว่าระบบ4ฐานอำนาจ ที่มาแทนระบบรัฐสภาไทยๆที่มันล้มเหลวอยู่ตลอดเวลา นะเป็นอย่างนี้ เอาละ โครงสร้างลึกๆใหญ่ๆเดี๋ยวผมอธิบายท่านจะงงมึน เมื่อมาอธิบายระดับชาวบ้านก็จะเป็นต้องพูดให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆผมจะพยายามใช้ เทคนิค จะอธิบายแบบทางเทคนิคชั้นสูงที่ ฟังเข้าใจง่าย นะแต่ถ้าพูดเป็น มันวิชาการมันจะชาวบ้านฟังไม่เข้าใจ <laughs> นะแต่ก็ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องพูดอะแต่พยายามเปรียบเทียบให้เข้าใจได้ง่ายเห็นภาพ เอานะฮะ เปรียบเทียบมันแรกก็คือว่า ต้นสาระนี้ดอกสาระนี้ เป็นต้นไม้ใหญ่ ไม่มีกิ่งให้โน้ม หรือจะต่ำๆตรงนี้ก็ ไม่ใช่ต้นสาระอยู่ดีเพราะว่าคำสาระใน นั่นหมายถึงกิ่งแต่ว่าไอ้ต้นไม้ต้นสาระเนี่ยในยุคนั้นอ่ะสมัยนั้นอ่ะ ไม่ใช่เป็นที่เกิดต้นสาระแบบนี้แต่มันเป็นต้น อโศกซึ่งต้นไม่ใหญ่ กิ่งสามารถจับได้ อย่างนี้นะฮะ ก็ขอเข้าใจข้อมูลให้ถูกกันแบบนี้นะ เอาละทีนี้ก็ จะมาอธิบาย การยกระดับประชาชน ที่นี่จะ ยกระดับประชาชนจาก อนุบาลนะฮะ ธิปไตยนะครับไปเป็น โสดาบันธิปไตยนะ ถ้าเผื่อใครอยากจะอัปเกรดสูงขึ้นอีกไปเป็นสกทาคามีธิปไตย ก็ได้สมัครแสดงตัวตนมานะ ก็เหมือนท่านอยากจะสอบได้เลื่อนชั้นมันก็ สมัครแสดงตนมา ถ้าใครอยากสูงกว่านั้นอีกไปเป็นอนาคามีธิปไตย ก็แสดงตัวแสดงตนมานะครับเป็นแบบนี้นะฮะ เพราะเราอยู่ในยุค สกาวิไลที่จะต้อง ติดตั้งของใหม่หมดใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไลนะ เพราะฉะนั้นจงคิดซะว่า กำลังติดตั้งเครื่องยนต์การปกครองใหม่ ที่มีมาตรฐานสูงนะ แล้วผมก็ได้ออกแบบมาตรฐานใหม่ขึ้นมานะ เพื่อยกระดับเนี่ยเครื่องมือที่จะยกระดับประชาชนก็คือมาตรฐานที่สูงนี่เอง เรียกว่า4อภิหลัก4อภิหลักหรือ The Four Super Standard Thailand นั่นหมายว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีระบอบการปกครองตนเอง ของตัวเองเลยไม่ต้องไปลอกเลียนแบบฝรั่งเหมือนอย่างรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเราก็ไปเอาของเยอรมัน ก่อนหน้านี้ก็ไปเอาของประเทศอื่นมาหมดอ่ะคือพูดง่ายทุกฉบับประเทศไทยมันเอาของฝรั่งหมด ยึดมาหมดเอามานิดเอามาหน่อยแล้วมาใส่แล้วมา บางทีเอาแต่ชื่อมานะ เอาชื่อเอาแต่ฟอร์มมาเสร็จแล้วมาเขียนใหม่เป็นแบบของตัวเองเพื่อจะปกครอง แบบนี้ก็เรียกว่า อะไรเดีย มัน เอาแต่ชื่อมานะท่านก็รู้อยู่แล้วนะทุกคนรู้อยู่แล้วประเทศไทยนะมันเอาเปลือกไม่ได้เอาแก่น แล้วเอามาเนี่ยก็โอ้โหมันมีแต่เปลือกเสร็จแล้วมันก็ปกครองกันแบบเปลือกอ่ะ มันก็เลยเป็นการปกครองแบบปลวกที่ประเทศไทยใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย เป็นการปกครองแบบปลวก เพราะนั้นปลวกมันก็เลย พังทลายได้ง่ายนะไอ้ปลวก นะ เอาละคราวนี้มาเจอมาตรฐานใหม่ที่มันดีกว่าปลวก ไม่ใช่ดินละเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ดุจดังเพชรเลยแกร่งอย่างนั้นเลยมีแล้วมีมูลค่าด้วยไม่ใช่เป็นดินปลวกนะ เอาละเมื่อท่านเห็นว่า มีคนมาเสนอทางเดินใหม่ของประเทศไทยเป็นเส้นทางที่ยกระดับประชาชน นะฮะให้เป็นประชาชนระดับโสดาบันธิปไตยนั่นคือเป็นผู้ที่ใช้อำนาจธิปไตยเป็นอย่างมืออาชีพใช้เป็นเลยไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยถึงเวลาเขาบอกอ้าวเข้าคูหาเลือกตั้ง เราก็เดินเข้าคอกเหมือนเดรัจฉานหรือสัตว์เดินเข้าคอก แล้วก็ไปก็อ้าวเอาเลือกเอาจะเอาเบอร์ไหน แล้วก็ไปทิ้งอำนาจสามดุลของตัวเอง ซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดของประเทศนะทุกคนมีอำนาจสูงสุดคืออำนาจสามดุลเนี่ยอยู่ที่บัตรประชาชนนั่นเองนะครับแล้วเราก็ไปทิ้งให้โจรใส่สูทเบอร์ต่างๆนะโจรใส่สูทก็คือพรรคการเมืองนั่นเอง เหตุที่เรียกโจรก็เป็นศัพท์ของ สื่อมวลชนนะฮะและเหตุที่เขาเรียกเป็นโจรก็เพราะว่าทุกคนเข้าไปใส่สูทเนี่ยเข้าไปเอางบประมาณทางนั้นนะไปกินงบประมาณ นะ ก็เข้าใจนะแจ่มแจ้งเคลียร์นะทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะไม่ต้องอธิบายมากนะ เข้าไปกินงบประมาณก็กินงบประมาณก็ไม่ต่างกับเป็นโจรนั่นเองนะครับ ก็รู้อยู่แล้วโจรปล้น นะงบประมาณอย่างเนียนๆและถูกกฎหมายด้วยนะเพราะเขาเป็นคนไปออกกฎหมายนี่ครับ เขาก็ต้องออก กฎระเบียบที่มัน ได้เงินทอน นะหรือไม่ก็ได้ค่าความต่าง นะก็เห็นกันรู้กันและเข้าใจกันอยู่แล้ว เพราะนั้นสื่อก็จึงเรียกว่า โจรใส่สูท หรือพายเรือให้โจรนั่งนะอันเดียวกันนะเพราะฉะนั้น เราเข้าคูหาไปเพื่อเลือกโจรที่สูทเอาอำนาจสามดุลที่เรามีเนี่ยเลือกโจรที่สูท ซึ่งเป็นเรื่องที่เราทำมาอยู่แล้วคราวนี้เราจะไม่ทำ เราจะใช้กฎมาตรฐานใหม่ที่ผมออกแบบให้เนี่ยเป็นมาตรฐานใหม่เพราะนั้นทุกคนก็จะต้อง เรียนรู้ก่อน นะฮะเรียนรู้ก่อนเพื่อประโยชน์สูงสุดของท่าน นะเรียนรู้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ต้องแนะนำอย่างนี้ก่อนนะ ทีนี้เมื่อรู้ว่าจะเรียนรู้แล้ว ก็ต้องเตรียมอกเตรียมใจที่จะยกระดับตัวเอง นะไปเป็น โสดาบันธิปไตยอ่ะนะโสดาบันธิปไตยเพราะว่าตอนนี้ทุกคนไทยนะไม่ว่าจะเป็น ประชาชนหรือแม้แต่พวกผู้มาปกครองมันจะมีผู้ ถูกปกครองก็คือประชาชนกับผู้มาปกครองก็คือพวกพรรคการเมือง นะ เขาเหล่านี้ยังอยู่ในระดับอนุบาล1กับอนุบาล2อยู่ คำว่าอนุบาล1ก็คือประชาชนทั้งหลายนี่แหละทุกคนนี่แหละ เป็นผู้ ถูกปกครองนะมีหน้าที่ไปเลือก ผู้มาปกครอง <laughs> นะ ส่วนผู้ปกครอง ก็มีหน้าที่มาสวาปาม งบประมาณนะเพราะฉะนั้นสองอันเนี้ยยังอยู่ในระดับอนุบาลอยู่ อนุบาลธิปไตยนะคือยังไม่รู้เรื่องไม่เชี่ยวชาญไม่ชำนาญยังไม่ยกระดับยังอยู่ในวงจรเก่าที่ประเทศไทยเป็นอยู่ เป็นมานานหลายปี เราก็ยังอยู่วงจรเก่าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น การที่จะยกระดับ ประชาชน มันเป็นเรื่องถูกต้อง เป็นเรื่องที่ประชาชนจะต้อง สดับรับฟังใช้คำว่าใช้คำนี้เลยสับสูงเลย <laughs> นะฮะเพราะว่า มันเป็นการยกระดับนี้ฮะมันเป็นสิ่งประเสริฐสิ่งที่ดีแล้วเราจะเป็นต้นแบบของโลกอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำตัว ให้ดีให้สง่างามให้น่าเชื่อถือว่าเราเอ้ยไม่ใช่ อนุบาลธิปไตยนะเราเป็นระดับโสดาบันเลย นะหรือไม่ก็สกทาคามีอนาคามีธิปไตยอย่างเงี้ย มันมีระดับ นะเพราะนั้นก็ต้องเรียนรู้กันนะ ทีนี้การจะเรียนรู้ นะครับ ก็ ท่านอาจจะสงสัยว่าไอ้นี่เป็นใคร <laughs> ทำไมต้องมาเรียนของไอ้นี้ท่านอาจจะสงสัยผมก็ ให้พยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะ ก็คือ กฎเกณฑ์ส่วนมากท่านจะเชื่อถือฝรั่งเชื่อถือฝรั่งนะ อันนี้ก็ถูกต้องเราก็ไม่ ได้ไปว่าอะไรคือฝรั่งเขาพัฒนามาก่อนเราพัฒนาก้าวไกล นะแต่พัฒนามาถึงจุดหนึ่ง มันก็ต้อง เหมือนติดตันอะมาถึงจุดหนึ่งหรือจุดอิ่มตัวบัดนี้มันมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะประชาธิปไตยของโลกมาถึงจุดอิ่มตัวแล้ว นะ เมื่อถึงจุดอิ่มตัวนี้เราก็เห็นสภาพมันแล้ว เรา ก็ต้องพัฒนาต่อเลยครับนะผมจึงพัฒนาต่อไงพัฒนาต่อจาก ไอ้ประชาธิปไตยที่เขาใช้อยู่ทั่วโลกเนี่ยซึ่งเป็นประชาธิปไตย ชั้นล่างมันเป็นประชาธิปไตยที่อยู่ภายใต้ทุนนิยมและทุนนิยมมันมีหน้าที่สามานโดยธรรมชาติทุนนิยมเนี่ย มันสามานในตัวมันอยู่แล้วเพราะมันจะเอาทรัพยากรทั้งหมด เอาศักดิ์ศรีมนุษย์ทั้งหมดนะเอามารับใช้ทุนนิยมเพราะฉะนั้นประชาชนจึงเลยทิ้งลูก เล็กๆเหมือนอย่างเด็กเนี้ยทิ้งไป ให้ไปอยู่กับพ่อแม่แล้วตัวเองก็เข้าเมือง เพื่อมาขายแรงงาน เพื่อได้เงินแล้วเอาเงินนั้น ส่งไปบ้าน เพื่อยกระดับตัวเอง นะ เราต้องการยกระดับตัวเอง แต่ไปเป็นทาส นะแต่ผมจะมาเชิญชวนประชาชนยกระดับตัวประชาชนนี่แหละแต่ไปเป็นนายไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนั้นเป็นระบบทุนนิยมไง แต่ผมเป็นระบบใหม่เป็นระบบการค้าใหม่ที่ไม่ใช่ทุนนิยม มาแทนทุนนิยมเลย เพราะนั้น เรื่องนี้คือเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ของโลกเลยนะครับเรื่องใหญ่ของโลกเลย ไม่ต่างกับเรื่องใหญ่ระดับ คอมมิวนิสต์อะที่ต้องมีคนตายเวลาเปลี่ยนทีโอ้โห รัสเซียเปลี่ยนที30 ล้านประชาชนตายจีนก็เหมือนกัน30 ล้านแล้วจีนตายเพิ่มอีก30 ล้านโอ้โหเป็น60 กว่าล้านจะ70 ล้านแล้ว ตายเพราะว่าเปลี่ยนระบอบคอมมิวนิสต์แค่นั้นเอง เหมือนกันงานผมนี่มันใหญ่กว่าคอมมิวนิสต์อะนะ มัน จะว่าใหญ่กว่าก็ไม่ใช่คือมันอย่างนี้ มันคนละ ลัทธิกันอะลัทธิคอมมิวนิสต์ แต่ลัทธิคอมมิวนิสต์มันก็จะต้องมีระบบการค้า คือระบบระบอบใดมันจะอยู่ได้อยู่ยาวได้ มันจะต้องมีระบบการค้ามารองหนุนเนี่ย ไอ้ระบบ ประชาธิปไตย ที่เป็นอยู่เนี่ยมันอยู่ได้เพราะระบบทุนนิยม ระบบการค้าทุนนิยมรองหนุนมันอยู่มันจึงไปได้ แต่มัน พอมันโชว์ตัวแล้วก็อ้าวมันสามานนี่หว่า มันไม่แล้วตัวจริงๆมันมีหน้าที่สามานเพราะมันจะสร้างทาส ไอ้วัตถุนิยมมันนี่ที่สร้างทาสนะแล้วก็สร้างคนรวย 1% สร้างทาส 99% แล้วมันเป็นอยู่ทั่วโลกขณะนี้มันเป็นอยู่นะมันก็เป็นอยู่แล้ว <laughs> นะทุกคนรู้อันนี้เข้าใจนะ ไม่เข้าใจก็รีบรู้ซะรีบเข้าใจซะหรือไม่ก็สังเกตเห็นว่าเอ้ย ทำไมคนจนประเทศมันเยอะทำไมหนี้ครัวเรือนของชาวบ้านมันได้เยอะแล้วอีกคนกลุ่มหนึ่งก็จุกนิดเดียวทำไมมันโอ้โหมั่งคั่งมหาศาล รวยเป็นหมื่นล้านแสนล้าน นั่น ทุนนิยมเขามีหน้าที่อย่างนี้ แล้วมันจะมีระบบปกครองหรือระบบ การค้าไหนไหมที่จะทำให้คนแบบเฉลี่ยใกล้ๆเคียงกัน มีฮะ ของผมนี่แหละครับมาเสนอท่านเนี่ยกำลังจะมาบอกท่านนี่แหละครับมีไม่ใช่ไม่มี นะ ทีนี้ท่าน ก็จะต้องอัปเดตตัวเองไงนั่นแหละคือการอัปเดตผมอัปเดตท่านให้เลิกจากการเป็นทาสในทุนนิยม มาเป็นนายเลยมาเป็นเจ้าของระบบระบอบเลยมาเป็นเจ้าของหมดเลยทั้งระบบทั้งระบอบทั้งการค้าทั้งวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ไอ้สี่อันเนี้ยแหละผมจึงเรียกว่าสี่อภิหลักหรือ The Four Super Standard Thailand หมายถึงประเทศไทยเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา นะสูงกว่าของใดๆในโลกใบนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นต้นแบบ นะจึงเสนอ The Four Super Standard Thailand ต่อเวทีโลกต่อเวทีโลกนะเราจะเป็นผู้เสนอ นะประชาชนด้วยกันเนี่ยจะเสนอด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นงานผมมันจึงเป็นงาน อลังการยิ่งใหญ่ แต่ที่นี่มันอลังการยิ่งใหญ่เกินตัวเพราะตัวคนพูดคนคิดตัวผมเนี่ย เป็นแค่คนแรงงาน